บีมกวี วอนชาวเน็ตอย่าเปรียบเทียบรักลูกไม่เท่ากัน เจอดราม่าอีกแล้วสำหรับครอบครัวของหนุ่มบีมกวี หลังถูกชาวเน็ตคอมเมนต์ต่อว่าในเชิงรักน้องธีร์และน้องพีไม่เท่ากัน จนเจ้าตัวนั้นต้องออกมาโพสต์ชี้แจงผ่าน Facebook ส่วนตัว ล่าสุดได้เจอตัวหนุ่มบีม เลยไม่พลาดที่จะถามถึงเรื่องนี้สักหน่อย รวมไปถึงพัฒนาการของลูกแฝดด้วยสำหรับลูกแฝดตอนนี้กำลังน่ารักกำลังอยากรู้ อยากเห็น อยากทดลอง เริ่มซนเราก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิด ลูกสองคนนั้นนิสัยต่างกัน พี่ธีเขาจะเป็นคนที่ร่าเริง ส่วนคนน้องเขาจะเป็นคนนิ่งๆครับ ส่วนเรื่องที่มีชาวเน็ตเปรียบเทียบ คือปกติผมจะถ่ายคลิปลูกลงใน Facebook ใน IG บ้าง บางทีเราถ่ายอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งเขาหลับอยู่ คนหนึ่งเขางอแงอยู่ อีกคนเขากำลังทำกิจกรรมที่ดูน่ารัก ซึ่งเราก็อยากจะแชร์ อยากจะเก็บไว้เหมือนเป็นบันทึกของเรา ของคุณพ่อ คุณแม่ และของลูกเองด้วย มันยากที่จะให้ balance ให้ลูกสองคนเท่ากัน พอมีคนเข้ามาเปรียบเทียบ มันอาจจะทำให้ผิดวัตถุประสงค์ของเราไปหน่อย บางทีมันอาจจะสร้างความเข้าใจผิดให้กับเขาได้ เราจะแชร์ประสบการณ์กับลูกๆทุกคนให้มันเท่าๆกันในสื่อโซเชียล มันยากที่จะ balance ให้เท่าเทียมกัน เพราะบางทีมันเป็นเหตุการณ์เฉพาะหน้า เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ เราอยากจะมีภาพแต่ดีๆของลูกทั้งสองคนไว้ เราคงไม่สามารถห้ามความคิดของทุกคนได้